ถ้าไม่อยากหมดอนาคต อย่าหลงไปเล่นพนันออนไลน์นะครับ เอาเรื่องนี้เป็นอย่างไร ผมเดียวธีรเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส เล่าให้ฟังฮะมีตัวอย่างครับจากครูที่เรียกว่ามีชื่อเสียงในวงการภาษาไทยเลยเป็นครูสอนภาษาไทย ชื่อว่าครูฟู่ฮะหรือฉายาสุนทรฟู่คุณคุณไหมฮะครูคนนี้เนี่ยถือว่าอนาคตไกลนะครับ แต่ผมปรากฏว่าฮะอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยนะเขาดำดิ่งลงเข้าสู่วงการพนันออนไลน์ครับก็คือว่าไปปั่นสล็อตฮะ ผมปรากฏว่าโอ้โหติดการพนันงอนแงมฮะ สุดท้ายแล้วนะครับหาเงินไม่พอ ต้องไปหยิบยืมมาต้องไปลวงผู้คนตั้งแต่นักเรียนจนถึงระดับผู้อำนวยการ แล้วก็ไม่พอนะฮะไปหลอกคนให้เช่าห้องพักแล้วก็เชิดเงินหนี มีผู้เสียหายเป็นร้อยคนฮะ ทีนี้เนี่ย ก็เลยต้องถูกไล่ออกจากข้าราชการ หมดอนาคตไม่ได้เป็นครูนะ ทางด้านของตำรวจสืบสวนเองนะฮะของสอบสวนกลางเนี่ยเขาพยายามแกะรอยเนื่องจากว่ามีผู้เสียหายเยอะครับ สะกดรอยไปเรื่อยๆแล้วก็เข้าไปแฝงตัวอยู่ในวงการของเพศทางเลือก จนกระทั่งรู้เบาะแสว่า นะครูฟู่เนี่ย อาศัยอยู่ที่ใดนานๆจบมาสักทีหนึ่งครับ แล้วล่าสุดนะฮะสามารถจับกุมผู้ก่อเหตุคนนี้เอาไว้ได้ แล้วเขาก็มีการแต่งกลอนไว้ด้วยฮะสรุปใจความว่า อย่าเข้าไปอยู่ ในวงการหรือไปเล่นพนันออนไลน์เลยเพราะว่าจะหมดอนาคตได้ ดังนั้นอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับว่าหากคุณไม่อยากหมดอนาคต อย่าเข้าสู่วงการพนัน แม้แต่ว่าพนันออนไลน์อย่างเด็ดขาดหากว่าใครต้องการให้เรื่องราวนะฮะของคุณนั้นเป็นอุทาหรณ์สามารถติดต่อมาได้ที่รายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส นะครับ